สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมหมูหยองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเช่นเคยครับวันนี้ครับก็จะนำอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น Blue Power หนึ่งจุดเก้า นะครับตัวสูงนะครับใช้ชุดไหนนั้นเดี๋ยวให้มาเพื่อนๆได้ดูกันมาเอามาดูก่อนแป๊บหนึ่งนี่ครับ เอาเอาคอมหนีดิคุยนี่ครับ Blue Power นะครับใช้ชุดโปรโมชั่นสุดร้อนแรงนะครับโอ้โหยังไม่จบครับวันนี้ครับแปดคันครับโอ้โหนะครับไอ้อ้วนร้อยโลครับมากับน้องก๊อตครับและข้างหลังนี่อะไรเนี่ยนะครับอ๋ออยากมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายนอกนะครับว่าเดิมแค่ไหนนะครับค่อนข้างรถกำลังเยอะนะครับตอนนี้เป็นเวลาจากโมงวะจากโมงแล้วจากโมงแล้ว
ปอปอ ทุ่ม
อ๋อหนึ่งทุ่มครับโอ้ประตูประตูมอไซค์มอไซค์เกียบแล้วกูนะครับเฝ้าร้ายครับ นี่ครับ Blue Power หนึ่งจุดเก้า ครับเดี๋ยวให้ดูครับ เดิมแค่ไหนเอาเปิดจังไสละสูเดี๋ยวแป๊บนึงอ๋ออยู่นี่ นี่ครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับเดิมๆครับเพิ่งจะถอยมาเลยครับ ป้ายแดงๆครับนี่ครับ ตัวสูงนะครับสีสวยครับเป็นสีเทาเม็กซิกันนะครับนี่ครับเป็นตัวยกสูงนะครับ นี่ครับตัวยกสูงนะครับมีกล่องกับท่อครับมีกล่องกับท่อเท่านั้นเดี๋ยวให้น้องก๊อตเป็นคนถ่ายเอาก๊อตถ่ายเร็ว ดูเลยจัดเลยจัดเลยเราจัดเลย
เกียร์ถอย
โอ้ยไอสัตว์อยู่เกียร์ถอยครับ ใส่เกียร์ผิดครับเกียร์หนึ่งครับเกียร์ถอยมันอยู่น้ำกันครับ ไปที่เกียร์สองแล้วครับ โอ้ยว้าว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 ไปที่เกียร์สาม สับเกียร์บ่เข่าครับพี่น้องสุดยอดครับ ไปที่เกียร์สี่ครับสับเกียร์ไม่เข้าครับเมื่อกี้ครับโอ้โหไปที่เกียร์สี่นะครับ เดี๋ยวจะยัดห้านะครับ ไปที่เกียร์ห้าแล้วครับ
นี่แหละ
เดินนะครับแรงครับ boost สามสิบนะครับใช้ boost อยู่สามสิบ ตัวสูงนะครับตบหกครับไปที่เกียร์หกครับ เดินไปดิเดินไปดิเดินไปดิโอ้ยเบรกครับเบรกก่อนครับกลัวครับ
อันตรายอันตราย
กลัวกลัวกลัวอันตรายครับ
ร้อยเจ็ดได้ร้อยเจ็ด
โอ้โหครับเราสับเกียร์ว่าวไปเมื่อกี้ก็เสียหมดนะครับเสียหมดครับรู้ถึงไงอายถึงนั่นนะครับเกียร์มันสิทธิ์ครับสิทธิ์แห้งแห้งครับเบิ่งเกียร์ก็ถ่ายเกียร์ให้ดูหน่อยนี่ครับสามกับห้าครับอยู่ใกล้กันมากเลยนะครับเดี๋ยวเราลองพอสังเกตนะครับ
เกียร์มันชิดจัด เวิร์ดคำสิว่า
เบิร์ดคำสีว่าวะ เอาเลยวัด
เอาใหม่เอาใหม่
เกียร์สองไปแล้ว เกียร์สามไม่ว่าวแล้วเว้ย
ว้าวเว้ย
ไม่ว่าวแล้วเว้ย
โอ้ว้าวไปหลายน้ำแล้ว
โอ้ ยเกียร์สี่เว้ยมันว่ะเดิมเดิม เดินแล้วครับเฮ้ยอย่าออกมานะเว้ย อย่าออกมานะเกียร์ห้าไปแล้วครับโอ้โหครับเดินครับตอนนี้กำลังเดินครับ โอ้แล้วเสียวฟอร์จูเนอร์คันนี้ผายเลย
อะไร
นี่ครับ
นั่นไง
โอ้เบรกดีกว่าเบรกเบรกเบรกย่าน
มันสูงแล้วเบรกไม่อยู่
เดี๋ยวกลัวเบรกไม่อยู่ครับย่านครับย่านแห้ง
กลางวันแรกเปี้ยแล้ว
เอ อโล่งครับนี่ครับเพื่อนๆครับ ผมว่ารถคันนี้นะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของรถไปหาที่โล่งๆลองดีกว่านะครับผมบอกตามตรงเลยนะครับสองร้อยมีแน่นอนภายในหนึ่งกิโลนะครับนี่ครับเป็นชุดโปรโมชั่นนะครับนี่ครับถ่ายให้ดูครับชุดโปรโมชั่นนะครับสุดร้อนแรงนะครับชุดนี้ครับผมบอกได้คำเดียวครับเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนครับรถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ All New D-Max นะครับ นี่ครับไมค์ที่เดินไปเมื่อกี้
เอาไว้เปิดฝาโปรงดูเลย
กูเปิดแล้วไงเมื่อกี้เนี่ยตามงมึนบ่เออบักฮานี่ นี่ครับไอ้อ้วนร้อยหลวครับตอนนี้เบอร์ครับติดกล่องทั้งวันเลยครับติดกล่องทั้งวันครับวันนี้แปดคันครับพี่น้องบอกได้คำเดียวครับเพื่อนๆให้ความสนใจกันมากครับรีวิวครับเพื่อนๆบอกรีวิวเยอะๆหน่อยนี่เด้รีวิวให้เบิ้งแล้วเนี่ย อ่ะก็ถ่ายเดี๋ยวจะไปอีกรอบนึงกลับแล้วพอแล้วนะครับกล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 ับแล้วครับรอบนี้ครับ เดี๋ยวให้ฟัง ไปที่เกียร์สามนะครับ ไปที่เกียร์สี่แล้วครับ ล้อใหญ่ๆยกยกสูงสูง วิ่งนะครับถือว่าวิ่งนะครับไม่เดินนะครับ ไปที่เกียร์ห้าครับมีหกเกียร์นะครับ
ได้ไม่ได้แล้ว
เดินร้อยหกครับต้องเบรกนะครับข้างหน้ารถเยอะครับโอ้โหก๊อตครับดูเลยครับ นี่ครับแป๊บเดียวถึงตูดหมดนะครับบอกได้คำเดียวครับ รถเยอะครับรถเยอะครับเราลองพอ
พอสังเกต
สังเขปนะครับลองแค่พอสังเขปนะครับนะครับ ว่าจะกี่มาน้อยนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองกันเองนะครับเราก็ส่งงานส่งงานสำหรับคืนนี้นะครับ ยาวยาวปะวะ
ยาวยาว
ยาวครับเพราะเหลืออีกสามคันครับอยู่ที่ร้านนะครับ
ไป
น่าจะยาวครับสำหรับวันนี้ผมหมูหยอง Racing Drag นะครับก็มาสี่ชีวิตนะครับมาลองรถกันนะครับก็เพื่อนๆสนใจกล่องยังไงก็กิ้งก้างโทรมาเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้เนาะเบอร์โทรเบอร์ที่เบอร์เบอร์โทรลิ้นพันกันนะเมาส์เบียร์ไปแล้วครับครับ สมหมูอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าภาคอีสานอหย่างเฮ็ดหยังก็โทรมาแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจัดให้ครับรับรองแห้งแห้งจบจบมองเดียวนะครับจบอยู่มองเดียวนะครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ครับผมหมูหยอง Racing Drag bye สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมหมูหยองเช่นเคยครับวันนี้ครับก็จะนำนะครับ อีกหนึ่งตัวครับทางด้านค่าย isuzu นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยถ่ายให้ดูนะครับนี่ครับ Blue Power ครับเดี๋ยวเราจะถ่ายเพื่อนๆได้ดูนะครับว่าความเร็วและความแรง ได้สักกี่มาน้อยนะครับเดี๋ยวเอากันเลยแล้วกันเนาะ ไปแล้วครับนี่เกียร์สองครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าวครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
ว้าวครับพอดีไม่ชินกับเกียร์ครับ ไปที่เกียร์สี่นะครับ เมื่อกี้ว่าวเกียร์ว่ะเสียหมดเลยเจ็ดเป็ดเว้ยเอ้ยนะครับ ไปที่เกียร์ห้าครับตอนนี้ครับเดินไปที่ร้อยหกแล้วนะครับภายในยังไม่ถึงสามร้อยเมตรเลยครับเดินไปที่ร้อยแปดแล้วนะครับเดี๋ยวจะสับหกแล้วนะครับ ไปที่เกียร์หกครับ เดินแล้วครับ เดินหน้าไมล์ไปที่สองร้อย สองร้อยสบายสบายครับ นี่ครับเจ็ดร้อยเมตรโอ้โหต้องเบรกครับต้องเบรกต้องเบรกเฮ้ยเฮ้ยเบรกไม่อยู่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 ต้อง
ลงไป
turn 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 อยู่ turn อยู่แป๊บนึงใจเย็นโอ้โหครับ ครับเพื่อนๆครับก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวกล่องให้เพื่อนๆดูคุณระยาน
อยู่แล้ว
เสียวชิบหายเลยว่าหันนี่นะครับ
ขึ้นเร็วอ่ะ
ก็ไม้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาให้ดูมาว่าเป็นกล่องตัวไหนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเป็นตัวโปรสปีดนะครับทางด้านค่ายโปรสปีดไทยแลนด์นะครับใช้เป็นตัวกล่องดันยกนะครับใช้เป็นดันยกนะครับสามารถใช้ดันรางใบเดียวก็ได้นะครับตัวนี้นะครับเป็น blue power หนึ่งจุดเก้า นะครับเมื่อกี้นะครับลองมาพอสังเขปนะครับประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับเดินไปที่สองร้อยนะครับไมล์ที่สองร้อยถ้าประมาณไม่ถึงกิโลนะครับใช้ประมาณระยะทางไม่ถึงกิโลถ้าใช้หนึ่งกิโลผมว่าน่าจะประมาณสองร้อยยี่สิบถามเจ้าของรถเขาดีกว่านี่มาด้วยเป็นไงครับ
เลยครับ เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมนะครับและไอ้นี่ล่ะครับ
ดีพี่
อ๋อดีนะครับดีครับไอ้นี่ก็บอกว่าดีนะครับ
พี่ต้องเชิญเกียร์ให้พี่
อ่ะโอเคครับอ่ะเดี๋ยวลองขากลับก๊อตถ่ายใหม่นะครับเมื่อกี้ว่าวเกียร์ครับพี่น้องครับบอกได้คำเดียวเลยครับ
เสียหมด
อ่ะเดี๋ยวต่อเลยนะครับ ไปที่เกียร์สองนะครับ ว่าวอีกแล้วครับว่าวไปเกียร์ห้าอีกแล้วครับ เมื่อพอดีไหมตื่นเต้นครับ ไปที่เกียร์สี่นะครับ เดินไวนะครับดูหน้าไม้นะครับ ใช้ boost นะครับนี่ครับ boost
โน่น
รถไปเฮ้ยเชี่ย
สายไป
เออมันถือก็ถือกล้องมาเนี่ยโอ้ยเอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้นี้เราจะโชว์ boost สักหน่อยไม่ได้ดูรถข้างหน้าพอ
โอ้ ไม่ต้องโชว์แล้ว
พอพอพอไม่บโซ่แล้วครับบโซ่แล้วย่านครับโอ้ยเกือบไอ้เหี้ยเอ้ยพี่เดี๋ยวพี่ไปหาที่วิ่งเอาเองนะครับ ผมกลัวแล้วครับวันนี้ครับก็มาลองให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพภายนอกกันนะครับว่าเป็นตัวไหนเดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับ
นี่คนขับขั้นเทพ
คันเทพครับว่าวเกียร์บันไลเกียร์มันชิดอ่ะตัวเนี้ย
สองไปห้าสองไปห้า
สอง สองที่ไหนเล่าหนึ่งสองไอ้สัตว์สับสามไปห้าเลยกูไม่รู้จะรีบไปไหน รีบครับ
บนนะพี่
นี่ครับ เป็นตัว Blue Power นะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับไอ้ก๊อตลงมานะครับ นี่ครับ Blue Power หนึ่งจุดเก้า นะครับรถเดิมๆนะครับคันนี้ครับเดิมๆนะครับเดี๋ยวไปเบิ้ลให้พี่หน่อยนะครับนะครับเดิมๆเลยครับมีแค่กล่องคู่เดียวกับท่อนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเสียงกันแล้วกันว่าเป็นยังไง โอเคนะครับ จบครับกล่องคู่เดียวครับ กล่องคู่เดียวนี่ไม่เดินไปที่นู่นเลยครับความร้อนปกตินะครับความร้อนปกติ แป๊บเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆสนใจกันยังไงก็กิ้งกลางหรือหลังไมค์มาแล้วกันเนาะเพราะว่ามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเดี๋ยวยังไงกลับไปทำรถที่ร้านก่อนครับพอดีมีงานใหญ่รออยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆสนใจกันยังไงก็กิ้งกลางมาแล้วครับนี่ครับไอ้วันร้อยโลครับนี่ครับจะตายกับมันหลายรอบแล้วครับโอเคนะครับสวัสดีครับ ครับเพื่อนๆครับผมหมูหยองนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหรือหมูหยอง Racing Drag นะครับเช่นเคยครับวันนี้ครับก็จะนำอีกหนึ่งนะครับหนึ่งตัวของนะครับทางด้านค่าย isuzu นะครับเป็นมู X นะครับคันนี้นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับเดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเออหาดูระยะวิ่งก่อนไม่รู้จะมีระยะวิ่งหรือเปล่ารอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะจอดรอให้รถไปก่อนนะครับนี่ครับ Blue Power ครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับเมื่อกี้ลองคร่าวๆไปแล้วเออคันนี้นะครับจะใช้เป็นกล่อง Power D นะครับ Power D mini นะครับใบเดียวนะครับใบเดียวครับนี่ครับเป็น Power D mini นะครับวันนี้นะครับก็มากันหลายๆคนนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับก็นี่ครับ ดูโฉมดีกว่าดีกว่านี่ครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็น All New นะครับ Blue Power ครับตัวเตี้ยครับเดี๋ยวเราถ่ายภายนอกให้ดูนะครับวันนี้ครับก็มานี่ครับวินดีเซลครับข้างหลังหน่วยก็ตายผมครับนี่ครับสองคนครับไม่ต้องห่วงครับสุดยอดนะครับก็ไอ้จักร้อยโลนะครับมันเหนื่อยอ้วนร้อยโลวันนี้ไม่อยู่นะครับพาเมียน้อยไปไหนก็ไม่รู้นะครับก็นะครับประมาณนั้นนะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูแล้วกันแดดร้อนๆแดดร้อนชิบเป่งนะครับ ระยะที่วิ่งนะครับน่าจะมีประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรได้นะครับถ้าไม่มีรถนะครับเดี๋ยวเราจะลองออกกันให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ น่าจะมีอยู่ราวๆประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวดูไมล์เดินเจ็ดร้อยเมตรจะเดินไปที่ เท่าไหร่นะครับนะครับสักครู่นะครับ รอให้รถหมดก่อนเพราะว่านี่ครับตามทันหมดนะครับถ้าปล่อยให้ไปอย่างนี้ครับแป๊บเดียวนะครับอ่ะประวินหน้าที่นะครับ นะครับวันนั้นว่าไปทำควยอะไรครับติดแต่กล่องนะครับครับ จะมีเส้นให้วิ่งมินี่ นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภายนอกให้ดูนะครับแต่ตอนนี้รถไม่เยอะมากครับเยอะจริงๆครับ ไปลองพอสังเกตดูดีกว่า นะครับ รถเยอะจริงๆครับ ที่เกียร์สองนะครับ ที่เกียร์สามนะครับบูทนี่ครับใช้อยู่เกือบเกือบสามสิบนะครับ ตกที่เกียร์สี่ครับไปที่สามสิบครับ นะครับไปที่สามสิบแล้วนะครับ อ่าอย่าเพิ่งออกมานะเว้ยนะครับนั่นว่าแล้ว นะครับไปที่เกียร์ห้าครับ โอ้โหรถเยอะจริงๆครับก็ไม่รู้จะไปวิ่งทางไหนแล้วครับตายครับ หาเส้นวิ่งยากครับเดินไปที่ร้อยเจ็ดแล้วครับ เดินไปที่ร้อยแปดต้องเบรกครับพี่น้องครับ <laughs> รถข้างหน้าเยอะครับ อ่าเจ้าของรถไปหาที่รองกันเอาเองครับกลัวครับนะครับหาที่รองกันเอาเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มารีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับรถเยอะครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวขาขาขากลับไปอีกรอบนึงก็ได้อ่ะขากลับอ่ะดูว่าขากลับแล้วเจ็ดร้อยเมตรวิ่งเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวไปลองขากลับกัน เอาเลยนะ ไปที่เกียร์สองนะครับ เกียร์สามแล้วครับเดินแล้วครับ ไปที่เกียร์สี่แล้วครับ ดูครับ ว่าจะมีเส้นให้เราลองสักกี่มาน้อยนะครับ เกียร์ห้าแล้วครับ โล่งหน่อยเดินได้ครับ เดินที่ร้อยแปดนะครับ ไปที่เกียร์หกครับ ดูไมค์ครับส่องใกล้ๆดีครับ นี่ครับเดินที่ร้อยเก้านะครับ ว่าแล้วอีกเกียร์ละโอ้โห ถ้ากูไปนะมีชนเมื่อกี้เนี่ย ครับไหวพริบของผมครับต้องหักออกครับไม่หักไม่ได้ครับโอ้โหครับอยากจะลงไปขอบคุณพี่เขามากเลยนะครับพอแล้วนะครับผมไม่รอนะครับใครจะลองก็ลองครับผมไม่เอาด้วยคนนะครับออกรถอย่างนี้ครับโอ้โหหาเรื่องตายมากๆเลยครับโอ้โหครับครับผมนะครับจะตายครับไม่ใช่อะไรครับนะวันนี้ก็แค่หอมปากหอมคอครับใจหลุ่นไปที่ตะตุ่มเลยครับสักครู่นะครับเพื่อนๆก็หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆสนใจกันยังไงก็กินยังโทรเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ด้านล่างเนาะบ๊ายบาย